สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบุตรอยู่กับคุณคเชนะคะลูกน้อยของบุตรเองค่ะ แล้วว่าบุตรจะพามารีวิวโต๊ะ high chair ตัวนี้นะคะ เป็นโต๊ะของ baby นะคะที่บุตรได้มาแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากเลยใช้มาสักพักแล้วอะค่ะประมาณ 2-3 เดือนละ แล้วตอนนี้คุณคเชนก็บอกเพิ่ง 6 เดือนนะคะแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่เลย เพราะว่าเนี่ยสามารถปรับไปที่ความสูงนะคะ ระดับเดียวกับโต๊ะอาหาร แล้วนั่งทานกับคุณแม่แล้วก็ผู้ใหญ่ท่านอื่นได้เลยนะคะ มาดูที่ฟีเจอร์แรกกันเลยนะคะ ก็คือเขาสามารถเอนได้ค่ะ เอนได้ตามชอบนะคะ ก็คือได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิด baby เลยนะคะ พอโตขึ้นมานะคะ 5 เดือนนี่เขาก็จะเริ่มนั่งหลังตรงนะคะ พอ 6 เดือนปุ๊บก็ต้องนั่งกินข้าวนะคะ ก็ปรับตรงได้ขึ้นลงได้ค่ะ ก็คือบีบที่ด้านหลังนี่แล้วก็ขึ้นลงอย่างนี้ ตรงนี้ค่ะใส่โมบายได้นะคะ
อยู่กับพัฒนาการของเด็กนะคะ นี่ก็วัย 4 เดือนกว่าก็เริ่ม enjoy เริ่มหยิบเริ่มจับอะไรได้แล้วนะคะ แล้วก็ ในช่วงนี้เด็กก็จะอยากมองนู่นมองนี่นะคะ เราก็จะตั้งเก้าอี้เนี้ยปรับขึ้นเอนขึ้นมาได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเด็กอ่อนก็จะนอนราบไป
หรือว่าเสียบโต๊ะได้ค่ะ ซึ่งบีบด้านหลังแล้วก็เสียบเข้าไปค่ะ และนี่นะคะ เอาไว้ปิดด้านบนนี้นะคะ ลูก 6 เดือนเนี่ยก็ทานข้าวใช่ไหมคะ มันก็จะเลอะเทอะไปหมดเลยนะคะ เราก็แยกร่างออกไป แล้วก็นำไปล้างได้ง่ายดายทำความสะอาดง่ายนะคะ คุณภาพดีแล้วก็ใช้ทนนะคะ บุตรก็แนะนำเลยนะคะ ปลอดภัยมากนะคะ มี เข็มขัดไว้คาดด้วยนะคะ ก็เวลาที่คุณแม่แบบอยู่คนเดียวแล้ว ต้องไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยค่ะ ต้องปล่อยลูกไว้คนเดียวก็ปลอดภัยนะคะ สามารถล็อกไว้ได้นะคะ ก็นำมาเป็นทางเลือกนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มองหา high chair อยู่นะคะ Rocking Kids บุตรแนะนำเลยค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page Rocking Kids นะคะ หรือว่า Instagram นะคะ
นะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe Healthy Living by บุตรค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย